ครับมาพบกับ เอฟ เอ็ม เวิลด์ นะครับ ตรงนี้มีโปรพิเศษนะครับ ห้าสิบ แรง สี่แสนหกหมื่น ดาว แปดหมื่น เท่านั้นเองครับพี่น้อง พร้อมไม่มีเดินหน้าให้เลย เจ็ดสิบ แรง ห้าแสนแปดหมื่นหกพันห้าร้อย ดาว หนึ่งแสน บาทนะครับล้อหน้าใหญ่จริงๆเลยครับ พร้อมส่งมอบให้กับพี่น้องเลยนะครับ และตัวนี้รถเกี่ยวข้าว หนึ่งร้อยสิบห้า แรงนะครับ ผมพิเศษสุดนะครับพี่น้อง วางดาวแค่ สองแสน บาทนะครับสำหรับตัว ตู้แอร์ก็อยู่ที่หนึ่งล้านห้าพัน บาทเท่านั้นเอง วางดาวเท่ากันครับ ตัวนี้สวยงาม คอใหญ่นะครับ จุใหญ่นะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยสิบ แรงนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ดาวแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นเองครับพี่น้อง ตัวนี้ สี่สูบด้วยนะครับ สิบสอง เกียร์เดินหน้า สิบสอง เกียร์ถอยหลัง ล้อหน้าใหญ่ ล้อหลังใหญ่ยกได้ถึง สี่ ตันเลยสบายๆนะครับ เช็คเครดิตง่ายๆแล้วครับ เจ็ดสิบ แรงตู้แอร์แล้วก็มีนะครับ ตัวนี้ เจ็ดสิบ แรงตู้แอร์ สวยเลยนะครับ ตัวนี้พร้อมส่งมอบให้กับพี่น้องวางดาว หนึ่งแสน บาทนะครับ วางดาว หนึ่งแสน บาทเท่านั้นสำหรับ เจ็ดสิบ แรงตู้แอร์ของตัว เอฟ เอ็ม เบอร์ ครับผม สวยงาม เวทถุงล้อแถมให้ฟรีๆครับ อย่างนี้เลยครับพี่น้อง เจ็ดสิบ แรงอย่างนี้เลย สิบสอง เกียร์เดินหน้า สิบสอง เกียร์ถอยหลังไฮดรอลิกก็ยกได้เต็มๆ น้ำหนักก็เบานะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบ สามารถลงนาได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ พร้อมสำหรับการที่จะให้พี่น้องเอาไว้ใช้งานสำหรับแทรกเตอร์ เจ็ดสิบ แรง ครับผม ตัวนี้มาพบกับตัว ห้าสิบ แรงนะครับ ให้พี่น้องได้รับประกัน สอง ปีเลยนะครับผม ล้อหน้าก็ใหญ่ ล้อหลังก็ใหญ่ ทำไร่ได้อย่างสบายสำหรับพื้นที่ไม่เยอะนะครับผม ตู้แอร์ก็พร้อม เป็น ตู้แอร์ของรถเกี่ยวข้าวนะครับ วางดาว สองแสน บาท ทุกเงื่อนไข อนุมัติง่าย ผ่อนสบายๆสำหรับ เอฟ เอ็ม เวิลด์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงนะครับผมมีทุกรุ่นนะครับ สี่สิบห้า แรง เจ็ดสิบ แรง หนึ่งร้อยสิบ แรง ตัวนี้ตู้แอร์เข้ามาแล้วนะครับ สำหรับ เอฟ เอ็ม เบอร์ ตารางส่งงวดเบาๆนะครับสำหรับตัว สี่สิบห้า ก็ส่งอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน หกร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ห้าสิบ แรงก็ส่งอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปด